ฝั่งตรงข้ามยังไม่เข้าเลย เข้าลำบากครับปล่อยป้อมขวาแล้วครับฝั่งของจาริโฮปแล้วขึ้นไปที่ด้านบน
ครับผม
คีปมาแล้วก็โดดดิมแพ็กไปได้3ครับแล้วมา skill ใส่ทุกอย่างเจอมาร์กอโดฮันเตอร์สวนครับแต่ไอบอสโปดีฟ็อกเอ็นยิงสอนอยู่ด้านหลังโอ้โหเสริมด้วย damage ครับสุดเขตกันเลยทีเดียวโอ้และเอ็กฮีโร่อยู่ป้อมตัวเองไม่ได้พยายามจะออกมาแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเก็บเอสอย่างสวยงามและจบเกมโดยเคฟสิทันหลอดไป4
ช่วง lane phase ครับไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ รอดูว่าตอนจุด mark เวลา2นาทีเนี่ยจะเลือก
ครับผม
fight กันตรงๆหรือแค่สลับกันหยิบ buff คนละ buff ไปนะครับ
นี่ไม่เจ็บ ยิงไม่ตายฉันก็ยืนอยู่ต่อ อย่างเวล3อยู่แล้วโทนี่อย่างดีปิมแพ็กไม่ได้นะ โอ้แต่ใช้ฟูลเลตไล่ไปก่อนแล้วดีฟ็อกเอ็นเพื่อที่จะเอาและหมูพีครับไปแอบเก็บเดลต้าได้ครับจากเลนกลาง
อ้าว โอ้เหมือนจะพยายามรีบเปิดตรงนี้เลยครับแล้วจังหวะเหมือนจะมีคนเยอะกว่าด้วยครับฟิกยกจากไอวัตโปแน่ๆครับดูจาก spell ที่ใช้ไป
ได้ครับและโทนี่ครับเวล4เสร็จปุ๊บครับรอจังหวะดีปิแพ็กกระแทกใส่ขวาครับแล้วโยกังเกือบโดนครับและใช้ skill หลบได้จากท่า2ฟิวเจอร์เรต
ไล่ออกไปครับแต่ว่าโดนไปเจ็บหนักอยู่เหมือนกันเลยครับสำหรับทางฝั่งของ Starry Hope ตรงนี้
2 นาทีครึ่งผ่านไปเงินนำไป 1,000 นี่ครับภาพช้าโอ้โหหมูพีกระโดดทับ ดับหายเลยจ้ะ เปิดเร็วมากภาพช้า replay แล้ว
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
replay เดินเขาเรียกว่าทางผ่านวิญญาณ
ครับผม ทางผีผ่าน
ถ้าใช้คำผีว่าผีผ่านก็ลำบากเพราะมันยังไม่เป็นผีตอนผ่าน
เคลียร์ไป เปิดมาตัวนี้เอาอีกแล้วหรือเปล่ากลางน้ำ
เฮ้ยตรงกลาง ไม่มี flicker กดเลยครับยกด้วยเลสตาเรียนอาชาสีชาติ
ถือว่า ต่อกันไปนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับสำหรับทั้งสองทีม
โอ้โห โป้ล่างนี่ไม่คุ้นเลยฮะ
ครับผม
ใช่ครับเอา2 buff เลย
กลายเป็นว่าพอซาริโฮปเสียไปก็เลือกที่จะประคองตัวเองไว้ก่อนนะครับเล่นต่ำกว่าแม่น้ำนะครับแล้วก็ทำให้เป็นช่องให้ตัวของเคสทารอนเก็บไปได้นะครับ
นี่โทนี่เดินมาด้วยความมั่นใจครับเน้นหนาพอสมควร
จังหวะ เข้าประกบแบบในแต่ละตำแหน่งนี่มาพร้อมเพรียงกันกว่านะครับสำหรับทางฝั่งเคฟซีทารอนมา3มา4ตรงนี้นะ
ส่วนมาจ้าไม่มีใครเลือกมาเลยนะเกมนี้
ครับผม
นี่รีเฟกโอ้ยแล้วกระโดดมาหมูพีตามฟาดใส่หนึ่งทีมีลูกบอลกลับมา
เอ้ย ถือว่า
ยังไม่ได้กดสกายฟอร์นะ
ใช่ครับสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะในจังหวะเล่นเมื่อกี้ครับ
ไอปอดโปรูดใส่เดลต้า
ขยับมาอีกแล้วขยับมาอีกแล้ว
กระโดดทับใส่ลิเลน่าและดิฟอิมแพกกระแทกลึกอีกหนึ่งทีโอ้ไล่ลิเลน่ากลับบ้านเลยฮะแต่โทนี่ครับนั่นคือ1-3เกิดมาฮันเตอร์มาหมูพีครับ skill ultimate ไม่มีนะแต่ว่าเดินมาขู่ไว้ก่อน
ได้เรียกว่ากดดันใส่ mid lane ครับสำหรับทางฝั่งของ KFC Talon นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ control wave ตรงกลางได้เคลียร์ wave ตรงกลางก่อนนั่นแหละนะครับขยับมาด้านล่างแล้วครับทางดิโป้ติดเคลียร์ wave อยู่ บริเวณตรงกลางแล้วรอหรือเปล่าด้านล่างยังไงดี
ฉีด โอ้สี่คนฟูซิเลต ultimate มาโทนี่เดินเข้าไปก่อนครับ4 นาทีตรงนี้และกระโดดทับด้วยสกายฟอร์ครับอยู่กลางโดนไปและเก็บป้อมด้านล่างมาเคฟซีทารอน
นะครับได้ tower ไปนะครับก็เริ่มจากตั้งแต่ที่โอพีเลือกที่จะไปกดดันก่อนที่ wave จะชนตรงกลางนั่นแหละนะครับทำให้โอกาสได้เคลียร์ตรงกลางก่อนแล้วก็ไหลลามมาถึงด้านล่างนั่นแหละ
เอ้ยไม่ไหวแล้วกดมาร์คเอาฮันเตอร์ทักทายโทนี่ก่อนเลย
ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับความเป็นมอทอส
ใช่ยืนนานจัดๆครับ
มอทอสมันพร้อมรับ poke กันด้วยนะอย่าลืมว่าตัวเองมี regen ที่เป็น passive อยู่แล้วด้วยนะ
มา1-1มา skill ใส่เดลต้า
ลำ
เดลต้าจะแย่เอาครับและด้านขวาและดูครับได้สิ่งก่อสร้างเสร็จปุ๊บครับแล้วเก็บเอ็กฮีโร่ไปอีกหนึ่งครับดิฟ็อกเอ็น
ไบโอ ไหลยาวครับตรงนี้ไม่มีคนคุมก็ โอ้2 tower ครับ KFC Talon
คนเริ่มลังเล อันติทักทายเอ้ย NTC จะต่อตัวครับ
ไปได้พื้นที่ไปเรื่อยๆครับตรงนี้สำหรับทาง KFC Talon ยังไงเนี่ยพุ่ม
กระโดดมาเช็คครับโอ้โยกังเรียบร้อยครับเจอหมูพีเข้าไป แล้วอ่านว่าอะไร
ยงคัง
ยงคังใช่ไหม ยงคังโอเค
ไปเลยครับเริ่มแมปเปิดพื้นที่มาเยอะเลยครับตรงนี้
โอ้แล้วกระโดดซ้ำครับกระแทกใส่อีกหนึ่งทีครับซาเลียนมาหนีพ้นไหมครับตามต่อครับโอ้โหแล้ว NTC ไล่มาเป็นดีฟอลต์เอ็นที่เก็บไปครับและได้ป้อมด้านตรงข้างกลางครับตรงกลางและข้างบน
ข้างบน
เนี่ยผมเนี่ยหลายข้างเหลือเกิน
รวบไปเลยทีเดียวจบนะครับ
ข้างกลาง
6 นาทีตรงนี้เลาะ tower ด้านนอกออกหมดแล้วครับสำหรับทาง KFC Talon ครับ
เร็วจัดๆเลยครับ
สกอร์นำแบบชัดเจนมากเงินนำประมาณ 6,000 กว่าก็ถือว่า ค่อนข้าง มาแบบชัวร์ๆเลยนะไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรือว่าบุกเยอะแต่ว่าเล่นตามจังหวะของเกมตัวเองนะครับแล้วก็อาศัยความได้เปรียบกับเน้น macro เป็นหลักเลยด้วยซ้ำไปสำหรับ KFC Talon ตรงนี้ได้ไปอีกหนึ่ง object ครับ
ครับผม
มังกรใหญ่2ตัวพิซซ่ากร2ตัวนั่นเองแล้วก็ Dark Slayer 2ตัวในนาทีที่6 กว่าๆเท่านั้นเองครับ
และการเก็บสิ่งก่อสร้างตรงนี้จะมีผลต่อการเทียบ head to head ด้วยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีโอกาสเดี๋ยวเราจะบอกครับ
ฮะ
นี่ฮะและโทนี่ครับเข้าไปรับแต่ว่าพยายามจะเอาด้านหลังให้ได้แต่ลูดกลับมาและเรียบร้อยครับดีฟเอ็นครับเจอเปิดจากทีมครับตาลีโฮปและเก็บสวนกลับมาครับเดลต้าเจอหมูพีครับและดูตรงนี้ครับเสี่ยวฮานโดนเก็บไปอีกหนึ่งคน
โอ้ผักสวย คือไอเดียดีแล้วนะครับเมื่อกี้สหานที่เข้ามาเปิดแล้วก็เดอะบอลเลอร์ได้2ตัวก็ถือว่าได้สกอร์ไปบ้างแต่ว่าความต่างเนาะนะครับแล้วก็ยิ่งใช้เวลานานในการฆ่าเขาฝั่งตรงข้ามพลังมาซ้อนก็ยิ่งสวนได้เยอะครับ เป็น1แลก2ไปสำหรับตัวของ Starry Hope กับ KFC Talon ครับ
อย่างขึ้นบ้านไม่ได้เต็มที่ครับนี่จังหวะเปิด โอ้ไล่บีมาถึงตัวทีมฟ็อกเอ็นแล้วแบบถอยไม่ทันครับกดสปินแล้วฮะ
จ้องอยู่ เข้าไหม
จ้าเอ๋กระโดดใส่เปิดเต็มที่เดอะบอลเลอร์ไม่โดน NTC สวนกลับแทงยับยับครับ ไม่มีใครหยุดยั้งได้
แล้วถ่ายไปคนหนึ่งคลิปกลางจังหวะที่คลิปกลางจะเข้าด้วยครับ
นั่นแหละครับ
เอาไงดีครับต้องปล่อยไหมสำหรับ Starry Hope
ปล่อยครับและไอ้บับโบเปิดมูนฟอลไล่เลยครับ
โอ้ ยืนดักอยู่นาน2นานครับสำหรับ KFC Talon แล้วนั่นแหละครับรอว่าจะมีคนมาไหมครับเดินผ่านไปก็เปิดใส่เลยครับมี stun มี skill เปิดอยู่แล้วครับ
เฉียบ
คือ Starry Hope เองเหมือนแบบยึกยักยึกยักว่าจะเช็คดีหรือเปล่าในพุ่มนั้นนะแต่ว่าไม่ได้ส่งทั้ง Impale ของ ตัวดิโป้ไปเช็คด้วยนะครับ ทางที่อาจจะส่งได้นะครับ แต่นั่นเลยครับ
โอ้เอา2 buff ครับ
ลงโทษไปแล้ว
นี่ฮะรอครับ
ประคับประคองรอ
เนี่ยจะได้ไม่ติดครับการลด damage ของ debuff ถ้าเกิดว่าได้ buff ฝั่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยไปตีอีกฝั่งหนึ่งจะโดนลด damage ไป 50% เลยนะ
ถูกต้องนะครับจะทำให้เสียเวลา
ก็เลยแบบรอใกล้ๆกัน แล้วทำอย่างนี้โปรดักชั่นงงเลย2 buff ขึ้นไงครับ
<laughs>
<laughs> เอาไปตัวนึงก่อนแล้วกัน
เหลือแค่จังหวะขึ้นบ้านแล้วเลยครับสำหรับทาง KFC Talon ตรงนี้ ต้องบอกว่า Starry Hope เอง
โอ้และเปิดครับแต่นั่นคือโทนี่ที่แข็งแกร่งจริงๆเลือดแทบไม่ลด
damage ไม่เพียงพอของไม่มีด้วยครับคือแล้วแบบนี้ที่ต้องแบบประคองแล้วต้องรอของตอนนี้มันยังแบบ ใช้ได้ไม่เต็มที่นะ
ครับผม นี่โอ้โหไม่สนใจคีปด้วย
โอ้โหไม่สนด้วยคีปเคิร์ฟไม่สน
มี Dark Slayer ช่วยแทงก็โจมตีไปดีฟ็อกครับยิงจนปืนจะแตกอยู่แล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามยังไม่เข้าเลย เข้าลำบากครับปล่อยป้อมขวาแล้วครับฝั่งของจาริโฮปแล้วขึ้นไปที่ด้านบน
ครับผม
คีปมาแล้วก็โดดดิมแพกไปได้3ครับแล้วมา skill ใส่ทุกอย่างเจอมาร์คอโรฮันเตอร์สวนครับแต่ไอบอสโปดีฟ็อกเอ็นยิงสอนอยู่ด้านหลังโอ้โหเสริมด้วย damage ครับสุดเขตกันเลยทีเดียวโอ้และเอ็กฮีโร่อยู่ป้อมตัวเองไม่ได้พยายามจะออกมาแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเก็บเอสอย่างสวยงามและจบเกมโดยเคฟสิทันหล่อนไป
ก็ต้องบอกแค่ว่า หลายทางต่อต้านจริงๆนะสำหรับทางด้านของ Starry Hope นะครับคือพยายามจะ draft ตัวในหน้า draft ตัวละครแน่นอนว่าเขามีค่อนข้างแผนการที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่า KFC Talon หนึ่งก็จริงๆเหมือนจะ อ่าน ออกด้วยนะครับในการอย่างที่เห็นก็คือใน phase ที่ 2 ที่ตัดทั้งเอลสุทั้งเดอะโจ๊กเกอร์ออกไปทำให้ก็ต้องไปเล่นกับต้องไปหยิบตัวอย่างไวโอเลตมาเพราะว่าเหมือนทาง Starry Hope เองอาจจะถนัดแบบ เกม poke แผน poke หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะหยิบเลน่ามาก่อนแล้วนะครับพอมาใช้ไวโอเลตเองแล้วก็ตัวคุมแม่น้ำด้วยความที่เป็นริกเตอร์จริงๆเป็นหนึ่งตัวที่คุมแม่น้ำได้ดีแต่ คู่ต่อสู้ที่ริกเตอร์ต้องเจอในเกมนี้ คือมอร์ทอสที่
ครับ
regen ตัวเองก็ได้และปกติก็เป็นตัวหนาอยู่แล้วเท่ากับว่าริกเตอร์ก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับก็เลยประสิทธิภาพก็ลดลงแถมมันเป็นมอร์ทอสที่มาคู่กับตัวที่มีซีซีอย่างคลิกซี่ด้วยนะครับก็เลยเล่นยากขึ้นไปอีกด้วย
ชอบจริงอะสีผมกับชุดนี่เข้ากันมาก
นะไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน
แล้วนี่เตือรุ่นล่าสุดแล้วมี3ดาวนะ3แชมป์
ครับผม